ต้นไม้
จริงๆต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ มีความสำคัญต่อเราและโลกของเรามากนะคะ ตอนนี้หลายๆคนหลายๆบ้านหรือว่ามันก็มีกระแสทั่วโลกที่นิยมการปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าในห้องนอนหรือว่าในห้องนั่งเล่นอะไรก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่าต้นไม้เนี่ย มีส่วนช่วยในการทำให้อากาศรอบตัวเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ และจริงๆอันนี้ก็เป็น ข้อมูลของต้นไม้ที่เราส่วนใหญ่ก็จะรู้นะคะว่าอ๋อต้นไม้เนี่ยเขาช่วยในการ ฟอกอากาศนะคะ เพราะว่าเขามีการสังเคราะห์ด้วยแสงนู่นนี่นั่นซึ่งก็จะให้ประโยชน์กับมนุษย์อย่างเรานะคะ แล้วก็เราก็จะเอาต้นไม้ต่างๆเนี่ยสามารถนำมาเป็นอาหารเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆได้นะคะสำหรับหนังสือเล่มต้นไม้เนี่ยเขาก็จะพูดถึง เรื่องของต้นไม้หลากหลายมิติเลยทั้งในแง่ของทางด้าน องค์ประกอบของต้นไม้ต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะใบนะคะ ลักษณะใบหรือว่าต้นไม้แปลกๆต้นไม้ที่อายุยืนนะคะอายุยืนมากๆหรือว่าต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่น่าจะเกิดได้อย่างเช่น ในที่ที่แห้งแล้งห่างไกลหรือว่าต้นไม้ที่ขึ้นมาจากต้นที่ตายแล้วเงี้ยค่ะเขามีวิธีการเกิดอย่างไรแล้วเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรหรือว่าต้นไม้รูปร่างแปลกๆอย่างเช่นต้นบาวบับต้นโกงกางหรือว่าต้นที่เป็นบอนไซต่างๆนะคะแล้วก็เขาจะพูดถึงในประโยชน์ของต้นไม้ในแง่มุมที่ว่า จริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตอย่างเราเนี่ยค่ะคนอย่างเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับต้นไม้ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายเลยนะคะเขาบอกงี้ว่าที่เราตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เกี่ยวข้องกับต้นไม้แล้วอย่างเช่นเราเกิดมาเรานอน บนเปลนะคะซึ่งเปลก็อาจจะทำจากไม้นะคะหรือเราใช้วัสดุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไม้อย่างเช่นพอเราเรียนหนังสือเราก็ต้องใช้ดินสอหรือกระดาษซึ่งก็ มีส่วนประกอบของไม้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือว่าโต๊ะเรียนของเราก็เป็นไม้ถูกไหมคะแล้วก็ในทุกๆช่วงชีวิตหรือว่าในชีวิตประจำวันของเราก็จะ ใช้สิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไม้ฉะนั้นเนี่ย ก็ มันเป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็มีความสำคัญต่อโลกอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญคือต้นไม้ ก็จะเกี่ยวข้องกับในแง่ของทั้งชีวิตนะคะหรือในแง่ของจินตนาการต่างๆในเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายวรรณกรรมหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของศาสนาก็มีต้นไม้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะซึ่งก็เป็นความรู้ที่รวมหลากหลายความรู้ไว้ในเล่มเดียวนะคะทำให้เราเรียนรู้ได้ทุกศาสตร์เลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์สังคมประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งเรื่องของ วรรณกรรมหรือว่าเรื่องของการอ่านต่างๆนะคะก็รวบรวมไว้ในเล่มเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบอ่านหนังสือสวยๆหรือจริงๆแล้วเนี่ยดูภาพนะคะก็คือเรียนรู้จากภาพเพราะว่าเทคเนี่ย ข้อมูลเนี่ยจะอยู่ด้านข้างไม่เยอะจนไม่แน่นจนเกินไปนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้จากภาพต่างๆ ภาพวาดที่สวยงามเห็นไหมคะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็มีต้นไม้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ